สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาทำ ปลานิลอ่อมใบยอจ้ะ แกงอ่อมปลานิลใบยอ ย่าไปเมื่อเช้านี้เขามาขายปลา แม่ค้าเขาเข็นปลามาขายย่าก็เลย ซื้อเขาไว้ ทีนี้ ย่าก็ จะแกงอ่อมใบยอกินนี้อันนี้วันนี้ย่าพิเศษ ย่าตำน้ำพริกเอง วันนี้ย่าไม่ได้ซื้อน้ำพริก ย่าตำเองพิเศษไง ย่าก็เลยใส่กระปุกกะปิไปเรียบร้อยแล้ว ย่าก็ตำเอง วันนี้ ย่าก็ จะผัดพริกก่อน แกงอ่อมใบยอ ปลานิลอ่อมใบยอเนี่ย ย่าต้องผัดพริกก่อน เร่งไฟหน่อย ผัดพริก ซื้อเขาไว้2 กิโลเลยอ่ะ แต่ เขาขาย อันนี้ตำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่หยาบเชียว อันนี้ย่าก็จะผัดพริกให้หอมก่อน ย่าที่แรกเขาขายเป็นกิโล ทำไปทำมาต่อกัน ต่อเขาย่าก็ต่อเขา เขาก็ลดให้เหลือ4ตัวร้อย 4ตัวร้อย ถ้าย่าเอา200ย่าก็จะได้9ตัวร้อย เขาก็จะแถมให้ย่า1ตัว ย่าก็เลยซื้อไว้200ย่าก็ มีการต่อเขาอีกนะ ต่อ <laughs> เพราะยุคนี้ยุคประหยัด อันนี้ย่าก็จะแกงซะ กี่ตัว 5ตัวมั้ง ย่าก็ผัดพริกกัน ผัดพริกให้หอม ย่าจะผัดพริกให้หอมก่อน แล้วก็ นี่ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย ย่าก็จะใส่ เอาซุปไปก้อนหนึ่ง นี่ ย่าก็จะใส่ซุปก้อนไปก้อน ให้ปรุงรสให้มันกลมกล่อม ใส่ไปก้อนหนึ่ง แล้วย่า ชอบกินชูรส ย่าก็ต้องใส่ชูรส ย่าชอบกินชูรส ย่าก็ต้องใส่ชูรส โอ้ยร่วงไงฝา ย่าก็ต้องใส่ชูรสหน่อย เดี๋ยวปรุงอะไรให้เรียบร้อยเลย ถ้าใครไม่อยากกินชูรสก็ไม่ต้องใส่ แต่ย่าชอบอ่ะ ย่าขาดไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ชูรสแล้วของไม่อร่อย ย่าชอบกินชูรสอ่ะ ทีนี้ ย่าก็ เอาน้ำตาลใส่หน่อย ผัดพริกไปเลย น้ำตาลใส่ ได้น้ำตาลมาแล้ว อันนี้ก็ ใส่ไปช้อนหนึ่ง ใส่ไปช้อนเดียว ช้อนโต๊ะพอ เพราะว่าแกงนี้หวานไม่ได้ ไม่ใช่แกงเขียวหวานมันหวานไม่ได้ ย่าก็ไปเก็บใบยอจากหน้าบ้านเนี่ย ย่าก็ลวกใบยอไว้แล้ว ต้มน้ำเกลือไว้แล้ว ใบยอน่ะคือสุกแล้ว ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ ย่าตำน้ำพริกเองจะเป็นยังไง วันนี้ลงทุนตำน้ำพริกเองนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาหน่อย น้ำปลาไม่ได้เปิดหรือไงเนี่ย น้ำปลา ใส่น้ำปลาก็นี่ไงทิพรส ย่าก็ใส่น้ำปลาทิพรสนะวันนี้ เขาบอกว่ามันหอมอร่อยทิพรสน่ะ อันนี้ย่าก็ ตวงนี้เลย สอง ว่าเดี๋ยวเค็มพอก่อน เพราะว่าน้ำปลาทิพรสนี่เขาเค็มอยู่ เขาอร่อยอยู่ อันนี้ย่าก็จะต้องผัดให้หอม ผัดให้หอมก่อน เดี๋ยวผัดไปสักพักหนึ่งหอมแล้วค่อย อันนี้ย่าก็ผัดมาสักพักแล้ว พริกก็หอมแล้ว อันนี้ย่าก็จะใส่ย่าใส่ใช้กะทิกล่องของ อร่อยดี ย่าใช้ของอร่อยดี เพราะว่าของอร่อยดีเนี่ย ก็คือเขาจะใส่แป้งไม่เยอะไง ก็มันจะไม่ข้นเท่าไหร่ ก็คือ ใช้ของอร่อยดีนี่แหละ ย่าชอบใช้อันนี้ ย่าก็จะใส่กะทิไปเลย กะทิกล่องใส่ไปเลย เดี๋ยวก็จะเอาปลาใส่ ใส่ไปเลย ก็เดี๋ยวก็เอาปลาใส่ ย่าก็ซื้อปลาเนี่ยปลานิล ย่าก็ปลานิลนี้ย่าก็จะเอาปลาใส่ อันนี้เอาปลาใส่เนี่ย นี่1ตัว 5ตัว ย่าจะแกง5ตัวอันนี้ ย่าก็เอาปลาใส่เลย นี่ตัวใหญ่นะเนี่ย เขาขาย4ตัว100ต่อไปต่อมาได้เป็น9ตัว <laughs> อันนี้ย่าก็ ต้องรอให้เดือดก่อน อันนี้ย่าต้องรอให้เดือดก่อนย่าถึงจะใส่ ย่าถึงจะชิมรสได้เพราะว่าปลามันจะคาว อันนี้ แกงก็เดือดย่า เดือดย่าก็จะใส่ ชิมรสก่อนแล้วย่าก็จะใส่ใบยอเนี่ยย่าลวกน้ำใบยอไว้ ย่าก็จะใส่ใบยอ เสร็จแล้ว ย่าก็ ปลาสุกย่าก็จะใส่ใบยอสุกแล้วปลาสุกง่ายน่าดูเลย เนี่ยเดี๋ยวย่าชิมรสก่อนนะ ชิมรสก่อนเดี๋ยวเอาช้อนชิมรสก่อน โอ้ ร่วง ย่าลืมหยิบช้อนไว้ เอาช้อนชิมรสก่อน ใส่ใบยอก็สุกเลยเพราะใบยอสุกอยู่แล้ว วันนี้ขาวเลยอ่ะเพราะว่าย่าตำพริกเองย่าใส่พริกขี้หนูไปด้วย รสโอเคแล้ว อร่อยเลย อร่อยแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลยอร่อยเลย ใส่ใบยอก็โอเคเลยเนี่ยใบยอสวยๆใส่ใบยอก็โอเคแล้ว เนี่ย โอ้ใบยอน่ากินด้วยอ่อนย่าเก็บมาลวกน้ำแล้ว ไม่ขมแล้วลวกน้ำเรียบร้อย คนมากไม่ได้เดี๋ยวปลาเละ ย่าก็จะ เสร็จแค่นี้แหละเพราะปลาสุกแล้วย่าก็จะ ไอ้นี่แล้วจะปิดคลิปแล้ว วันนี้ก็มีมาแกง อ่อมปลานิลใส่ใบยอ แกงอ่อม วันนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีค่ะ